วันนี้ผมจะมาเพิ่มความขาวให้กับฟันของตัวเองหน่อย รู้สึกว่าพักหลังเนี่ย ฟันไม่ค่อยขาวสะอาดสักเท่าไหร่ สวัสดีครับ ผม P-HOT นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ drsunildentalclinic นะครับผมมีถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าไปทำอะไรมาเกี่ยวกับฟันทำไมฟันสวยจังอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตอบตรงๆเลยว่าผมไปฟอกฟันขาวมาครับ เวลาถ่ายกับเพื่อนนี่ก็คือแตกต่างเลยครับ เวลาเรายิ้มออกไปฟันเหมือนว่า เหมือนไปทำวีเนียร์มาแต่จริงๆไม่ใช่นะครับคือการฟอกฟันที่ทำให้ขาว แล้วก็ระดับสีเท่ากันหมดเลยครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วครับผมไม่เคยฟอกฟันขาวที่คลินิกไหนเลยนะครับ นอกจากดรสุนิลเท่านั้นครับที่มาฟอกกับหมอสุนิลเพราะว่าเขาดูแลใส่ใจละเอียดนะครับ แล้วก็ทุกซี่ทุกฟันนะครับเขาสามารถวิเคราะห์ทำให้เรารู้สึกมั่นใจได้ครับผมก็เวลาถ่ายรูปผ่าน iPhone นะครับ เวลาเปล่งยิ้มเข้าไปนะครับ ก็รู้สึกว่าการยิ้มของผมเป็นธรรมชาติมากขึ้น เหมือนใส่ฟิลเตอร์ แต่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับสำหรับผมนะครับการฟอกสีฟันไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็ไม่ได้เจ็บก็ไม่มีการระคายเคืองเลยแม้แต่นิดเลยนะครับผมใครที่กลัวหมอฟันสบายใจได้ ถ้าผมผ่านได้คุณก็ต้องผ่านได้ การฟอกสีฟันแบบ Hollywood Smile นะครับ สามารถฟอกกันทั้งชายทั้งหญิงและที่สำคัญยุคนี้นะครับ เป็นยุคการแบบดูแลตัวเองนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ก็มาดูแลสภาพฟันด้วยกับ One Day White นะครับผม ฟอกสีฟันโปรแกรม Hollywood Smile One Day White มีอยู่จริงนะครับ